สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราอยู่กับผมครับทีเกมเมอร์วันนี้นะผมจะมาเล่นกับพี่เฟสครับอยากบอกให้พวกเราเดี๋ยวผมพวกเราเดี๋ยวพวกผมเราจะบอกเปิดสมัครสอน พี วี พี พี วี พี พี ดี พี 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 นับ นับใครที่อยากจะ พี วี พี โหดๆรับกับพี่เฟสใครอยาก พี วี พี แบบขั้นปกติมากับผมครับผม ซึ่งนะครับมาพี่ถึงเวลาบุกแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับผม เห็นตัวอักษรแปลกๆใช่ไหมครับ นั่นแหละครับหรือคือ resource pack ที่เท
เจ้าเหมียวหายไปไหนของมันเนี่ย แหม
ไม่ตีชีวิตเลยว่าปวดโหมดนี้มันเกะกะว่ะ
ไฟผิด
มันก็ตีจนกว่าพายจะหมดกันแล้วล่ะพี่นั่นแหละนะ
จะดู
สุดทางไอ้พอดีอ่ะ
เสื้อเพชรบันไดญาติญาติบันไดเพชร อีเหมียว ที่บอกว่าอยู่ด้านหลังแม่
คือประเด็นเน็ตเน็ตเน็ตผมด้วยครับคือถ้าผมตี
แม่ทำทางนั้น
combo ได้นี่ผมจะตีแบบรัวๆเลยนะ
ทางหนึ่งแม่
โหเปิดโหมดนี้มันไม่ได้เลยว่ะ
แม่ดู เออ
จะเห็นไม่กี่หัวแล้วโอ้ไม่น่าเปิดโหมดนี้เลย
ใส่กางเกง
นั่นแหละนั่นแหละผมก็จะหมดเหมือนกันพี่
อ๋อเดี๋ยว มันต้องเจอพลังเซอร์มาเตอร์
ไปไหน
ต้องมันมันต้องล็อกมันต้องล็อกล็อกอ๋อ เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าอ่ะอ้าวมีคนแฮกด้วยเลยทีเดียวเลย
จีจีเว้ยวันนี้
เฮ้ยมาไปเมื่อกี้ไม่น่าเปิดหมดนะเลยมา
พี่บอกว่ารอรอรอพายหมดก่อน
หมดนี้มันใช้สลับ ใช้อันเดียวก็ได้ ไม่ต้องใช้หรอก
นะผมก็เพิ่งโหลดโปรกับพี่เฟสมาเนาะพี่เนาะ ก็เราก็ต้องสอนพีพีนะอย่างโหดๆนะผม ใครอยากพีพีโหดๆมาผม ถ้าน้องๆชนะได้เอาไปเลยห้าดาวเนาะพี่เนาะ เนาะพี่เนาะ ใครชนะพวกเราได้ก็เทพแล้วนั่นแหละ
ใช่
มันก็คงจะเทพเกินนะพี่เนาะ
ซึ่งซึ่งทีเหลือกี่แถวอ่ะ
ลงมาแหละ สองเอิมสี่แถวสี่แถว
จะบอก ทุเรียนหมดแล้ว หมดไปยังวะ ตีทีมมันไม่แม่นเลยอะโอเคไหม ทุเรียนทีเลยกี่แถวเมื่อกี้อยากรู้
หนึ่งแถว
แล้วก็หนึ่งแถวเหมือนกันแต่ทีไม่ตีแม่นกว่านั่นแหละประเด็น
ใช่ ใช่ผมถูกโปพี่เนี่ยผมอัพยศเป็นแค่ข้าโปเองนะ
เดี๋ยว มาก็ได้เปิดมานี่ก็ได้ตีจากยาละไกล เลย ตีจากยาละไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป ไม่ต้องรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเปิดหัวยังไงเออเปิดแล้ว มันไม่ดีอยากอย่าละไกลหรอก อะไรทำอะไร เนี่ยกระเปียส้มเห็ดอ่ะ
เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยหมดอันอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เป็นไรพี่เป็นไรตีตีผมไม่โดนแหละตีผมไม่โดนแหละทำไมเป็นไรพี่เป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไรพี่เป็นไรเป็นไรเป็นไรอะไรอะไรพี่อะไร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 ผมรอบมันรู้สาวรีอะไรอะไรอะไรพี่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันตีไม่เข้าวะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หมวดหมวดที่พี่ใช้นี่หว่า
เฮ้ยดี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 หมดดีหมดดีหมดดีนี่แหละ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 
แบบนี้ไม่ต้องล็อกล็อกซะแล้ว
นี่แหละเดี๋ยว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 พี่
ทำไมมันยิงไม่เข้าอ่ะ
ตีรัวๆเกิน <laughs> ตีรัวๆเกินแล้วแม่งไม่เข้าไงมันเลยหาว่าพี่แฮกแปว นะก็เพียงก็จบกันเป็นเพียงเท่านี้ครับสำหรับ part นี้กับใครอยากจะ พี พี add การีน่ามาแล้วเข้า talk ผมกันเยอะๆ บ๊ายบาย
แต่จะไม่เห็นไม่เห็นมีใครเลยอ่ะเห็นหลายครั้งแล้ว